ดูเจ้าขุนศึกนะครับ <laughs> ขุนศึกจะเหยียบควานไหมเนี่ย ดูดิครับ เป็นไงขุนศึกเป็นไง ดูขาเขาขา <laughs> ดู <laughs> ไปทำไมมันกอยกระแตนะป่ะดูนะครับ <laughs> เอ
หัว้
ยดูนะครับ อ้าวข้ามควานเฉยเลย
เฮ้ย อันนี้ก็ได้อยู่
ดูนะครับดูนะครับ
เออ
ขุนศึกรักควานด้วยนะครับผมตอนนี้ควานอยู่ไหน
เร็วไอ้เพลงนี้เยอะ
โอ้โห
โอ้โห ดู
โอ้โหจะขึ้นควานหรือเปล่าครับขุน
ธรรมดานักเลงนักเลง
โอ้ยเจ้าขุนนี่
เออ ไอ้คุณ
ดูนะ
เยี่ยมคุณ
โอ้
ไม่เป็นไร ก็ผมเลยบอกเลย
เป็นไงฮะคุณบาน ไม่เหยียบแล้วนะลูกควานอ่ะ
40 60 แล้วกันนะ
เอาดูอีกทีดูอีกที
อันนี้คือภาพ slow motion นะครับดู
ดูดิมันจะเหยียบควานหรือเปล่าดูนะครับ
ต้องอย่างนี้
ดูดิควานก็
ค่อยๆฮะค่อยๆทุกอย่างต้องค่อยๆ
นี่นะดูเจ้าขุนนะครับ
ฮัลโหลู
ด เขารู้ว่าควานอยู่ด้านล่างเขาก็
โอ้โหดูครับดู
โอ้โหเริ่มออกแล้วเริ่มรู้สึก
ฮัลโหล ดูมันทำอะไรของมันอยู่มันทำอะไร
หลังหน้าไอ้ไรโจ้
ออกกระโจยมันกระโจยมัน
<laughs>
ไอ้คุณเลย
ขุนศึกโอ้ดูดิครับ
เราอยากมาละเอา
<laughs>
เอาละ เดี๋ยวแก้
โอ้โห นี่ไงควานนั่งดูดิเป็นไงบ้าง
50 60 เลยพี่
<laughs> เจ้าขุนนี่รักควานนะ
นี่คือสมัยเด็กก็เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ขี้เล่นเนาะ
คือเขาจะ ตอนเด็กเขาก็จะขี่หลังแบบนี้แหละ
ดูนะครับดู
อันนี้โตมาขึ้นมาก็ไม่ใช่ขี่หลังธรรมดาแล้ว
<laughs> ดูเจ้าขุนมัน ดูครับปกป้องควานนะครับผมไม่ให้เจ้าดอยไปเล่นควานได้ดูดิ
มีใครกล้าอยู่อย่างนี้ไหม
เอา
โอ้เมื่อเต้แล้วดูตัวอย่างคือปล่อย